วันนี้ช่วงทรมาน ep หนึ่ง พบกับช่องนี้ แล้วก็ช่องนี้ วันนี้เราจะมาผูกขาเดินกัน โอ้ เอาให้แน่นเลย
ข้างนู้นไหม
เดี๋ยวเราจะเดิน ไปถึงตรงนู้นใช้ให้ใช้เวลาหนึ่งนาทีก็คือไปกลับ โอ้ยไอ้ชิ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงขอผูกไว้เสร็จก่อน โอเค เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนนะจากตรงนี้ไปถึงรถเข็นตรงนู้นนะ แต่ว่าเราจะใส่รองเท้ากันนะ ถ้าไม่ใส่รองเท้าดิโอ้โหสิเบงเทงถึงแน่
ร้อนสิครับคุณงาไม่ใส่รองเท้า
ดึงแน่นๆได้ไหมคะ โอเคหนึ่ง
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะใช้เวลาหนึ่งนาทีพอนะ กันไปถึง เราจะเดินกันไปถึงตรงนู้นนะโอ้ยพอพอพอหนึ่งสอง
เอาตรงนี้เอาตรง
อุ้ยไกลเกินหนึ่งสองสาม หนึ
หนึ่
่
ง
ง สองอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนนี่หนึ่ง สอง หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสอง เดี๋ยว เราไปเคลียร์หน่อยอุ้ยหนึ่งนาทีเอาไปหนึ่งสองหนึ่งสอง หนึ่งสอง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 หนึ่ง หนึ่งสอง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  จะถึง จะถึงแล้ว
หนึ่ง
สองหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งกลับกลับหมุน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  เอา
หนึ่ง
หนึ่งสอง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  หนึ่ง
หนึ่ง
น้องๆอย่าไปเล่นกันเอง ว่ามัน ไปไปแล้วเลิกกันแล้วไม่สำเร็จนะไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จอย่างเลย อุ้ย แกตัว อีกกันเลย
คือแบบ
บายบายก่อนไม่ต้องไปกดติดตามช่องปิยฉัตรเพชรชุมนะเรานี่ของเรา